สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการพลังสตรีปี2ทางช่อง NBT กับดิฉันรวิชาทางสมุทรเช่นเคยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าการใช้ชีวิตอย่างที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะมีผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่สามารถอยู่ในโลกเงียบได้โดยที่สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนคนปกติ ปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าเธอยังเป็นสาวที่หน้าตาสวยอีกด้วยและที่สำคัญเลยนะคะเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่บกพร่องทางการได้ยินแล้วประสบความสำเร็จเรียนถึงระดับปริญญาเอกและปัจจุบันค่ะเธอดำรงตำแหน่งเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะนอกจากนี้เธอยังให้กำลังใจคนพิการและคนปกติทั่วไปด้วยการเขียนหนังสือผ่านตัวอักษรนะคะหนังสือเล่มนั้นชื่อว่าหนังสือก้าวข้ามขีดจำกัดตอนนี้เธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะดร.ประกายกิจที่คุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าผู้หญิงที่นั่งข้างๆริชานะคะเป็นผู้หญิงที่บกพร่องทางการได้ยินแต่ว่าสามารถพูดคุยกับเราได้ตามปกตินะคะด้วยการอ่านริมฝีปาก ได้ยินมาว่าด็อกเตอร์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วได้ยินมาก่อนตอนเด็กๆแต่ว่าเป็นผลจากการผ่าตัดต่อมทอนซิล
ค่ะ
ตอนกี่ขวบคะ
ตอนนั้นประมาณ7ขวบค่ะแต่พี่คิดว่ามันอาจจะมีอาการมาก่อนเพราะว่ามันเป็นไข้ต่อมทอนซิลอักเสบทานยาปฏิชีวนะมากแต่ว่าการไม่ได้ยินของเราอาจจะลดลงเรื่อยๆเราอาจจะไม่ได้สังเกตใช่ไหมเพราะการได้ยินของคนปกติ25
ค่ะ ค่ะ
เดซิเบลอะแต่ว่าพอ
อืม
ทานยาไปมันอาจจะไป50อะไรเงี้ยยังสังเกตไม่ออกใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
พอหลังจากการผ่าตัดเนี่ยมันเป็น110เดซิเบลหมายความว่า จะได้ยินเท่ากับเสียง110เดซิเบลคือเสียงมอเตอร์ไซค์อะไรดังๆเครื่องบินไอพ่นแต่ไม่ใช่ดังจนหูแทบแตกอะไรอย่างเงี้ยอย่างงานวัดเพื่อนบอกว่าได้ยินหรือเปล่าบอกว่าได้ยินแต่ไม่ดังเขาบอกว่าหูจะแตกอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ เคยมีแล้วไม่มีก็เลยทุกข์แต่ว่าด็อกเตอร์บอกว่าด็อกเตอร์ไม่ทุกข์เฉยๆ
ใช่ครับ ค่ะอาจจะทุกตรงที่ว่าหลายคนเขาอาจจะพูดว่าเราจะพูดไม่ได้เพราะเป็นเด็กที่ชอบพูดนะคุณแม่ก็ชอบพูดใช่ไหม
ค่ะ
เขาเลยคิดว่าเรายังพูดได้อยู่นี่ใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะพูดได้ทุกคนบางคนก็เรียนศึกษาพิเศษใช้ภาษามีแล้วไม่ได้พูดอีกพี่เชื่อว่าอะไรที่ได้รับการฝึกฝนและทำทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เราทำได้ใช่ไหมแต่ผู้ปกครองแล้วตัวคนที่มีความบกพร่องต้องคิดอย่างนี้ไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ย้อนกลับไปตอนอายุ7ขวบที่เรารู้ว่าเราไม่ได้ยินละ ใครเป็นคนผลักดันให้เรายังสามารถพูดออกมาได้ เหมือนกับคนปกติ
อ๋ออันนั้นเลยบอกเลยว่าอันนี้เป็นกรณีที่ว่าแม่เป็นครูคนแรกของลูกนะเขาไม่อยากจะให้ลูกใช้ชีวิตเหมือนคนปกติใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าต้องพูดออกเสียงอยู่ทุกวันนะอ่านหนังสือดังๆให้เขาได้ยินใช่ไหมแล้วปากแม่บางมากก็หัดอ่านปากแม่ด้วยบางทีพูดผิด
อืม
เป็นร้อยครั้งแม่ก็ยังฟังได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ทั้งที่ผลบอกว่าเรียนไปแล้วจะได้ทำงานหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขารู้แต่ว่าเราต้องมีวิชาความรู้ติดตัวที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้เพราะเขาไม่ได้อยู่ดูแลเราตลอดนะคะ
ค่ะ แม่เป็นคนที่ผลักดันและอดทนกับเรา
ค่ะ
ฝึกฝนทุกอย่างแล้วเราเองก็อดทนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่7ขวบจนถึงวันนี้ไม่เคยหยุดเลยที่จะพัฒนาในเรื่องของการพูดจาหรือแม้แต่ความรู้
ค่ะ
เรียนเหมือนกับคนปกติ ไม่ได้เรียนคลาสพิเศษ
ค่ะ
จนถึงปริญญาเอกเราคิดว่าลำบากไหม
ถ้าพูดตามความเป็นจริงก็ลำบากเหมือนกันนะ โดยเฉพาะตอนไปประชุมแล้วจะต้องมีคนไปด้วยกับเรา ถ้าไม่มีจริงๆก็คงใช้เอกสารแจก
เห็นบอกว่าไปสอนหนังสือให้กับคนปกติด้วย
ค่ะค่ะคือว่าสอนหนังสือเนี่ยโอ้มันมีหลายระดับหมายความว่าระดับปริญญาตรีเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นที่มาของก้าวข้ามขีดจำกัดที่กำลังจะบอกนะเพราะว่ามันเป็นโครงการ
อืม
Art for All ของคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาแ ต่ตอน
Art for All
ใช่
อ่า
ก้าวข้ามขีดจำกัดก็คือการที่เราสามารถก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะไม่ได้ยินมองไม่เห็นหรือว่าต้องนั่งวีลแชร์แล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่างเหมือนคนปกติใช่ไหมคนพิการทุกประเภทเนี่ยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันได้การก้าวข้ามขีดจำกัดไม่ยากแต่เราต้องเชื่อว่าทำได้
อืม คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าคุณแม่ของด็อกเตอร์เนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นคนที่ผลักดันแล้วก็พยายามกับลูกสาวคนนี้มาก ตอนนี้คุณแม่ป่วย
ค่ะคืออย่างนี้แม่แกเป็นโรคหัวใจมานานแล้วแต่จนอายุ40มาแต่ไม่ยอมผ่าตัดกลัวเจาะคอใช่ไหม
อืม
เคยถามว่าทำไมล่ะก็บอกเห็นคนเจาะคอแล้วตายก็เลยไม่ได้ทำอะไรกลายเป็นว่าพี่มีที่คอนโดอยู่ใกล้ที่ทำงานแต่เขาก็มีคนอยู่ด้วยแต่แกเป็นผู้หญิงบ้านแบบว่าชอบอยู่คนเดียว แล้วสังเกตว่าทำไม ถึงเงียบไปไม่รับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเส้นเลือดในสมองแตกเอาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นว่าเส้นเลือดในหัวใจแตกแล้วหัวใจหยุดเต้นแต่ทำใช่ศิริราชใช่ครับเป็นสองอย่างอ๋อนี่มันตีบเฉยๆอย่างเดียวแต่ว่าแตก
ทั้งสมองและหัวใจแตก อ๋อนี่ตีบนี่แตก ตอนนี้กลายเป็นว่าทำงานตามปกติเหมือนคนทั่วไปกลับบ้านไปต้องดูแลคุณแม่ที่เป็นอัมพาต
ค่ะโอ้รู้สึกเหนื่อยมากเลยในพยายามไปอาทิตย์ละ2 ครั้ง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ดูแลทุกอย่างคือว่าจ่ายเงินรายเดือนซื้อของที่ต้องการให้เพราะว่าเขาดูแลเรามาตั้งแต่เกิดแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้
อืม อืมไม่ได้เศร้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เศร้าที่คุณแม่
โอ้ เปล่าที่จริงใจ แต่ตัวเองคิดว่าตัวเองร้องไม่ได้นะจริงๆแล้วมีปัญหาเยอะมากเลย
ทำไมคะทำไมถึงร้องไม่ได้
มันเรื่องที่ว่าโรงพยาบาลเขาอยากจะให้ออกวันใช่ไหมหาสถานที่ดูแลค่อนข้างยากใช่ไหมคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต้องรับผิดชอบดูแลแม่ทุกอย่างเหมือนสิ่งที่แม่รับผิดชอบดูแลทำให้เราหมดทุกอย่างยอมรับว่าตัวเองทำอะไรไม่เป็นกลายเป็นว่าทำอะไรเป็นตัวหลายอย่างอันนี้เป็นเพราะว่ามันไม่มีใครแล้วฮะเราจะต้องเข้มแข็งเราก็ไม่เคยร้องไห้ในตลอด3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมได้ยินไหมคะคนเราไม่ได้อยู่เพื่อมีความทุกข์ต้องอยู่กับทุกอย่างให้ได้แม้ว่าจะไม่ได้ยินหรือแม้ว่าจะต้องเจออะไรก็ตามนี่คือคำพูดจากด็อกเตอร์นะคะฟังแล้ว มีกำลังใจมากขึ้นและที่สำคัญต้องเข้มแข็งต้องให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจคนรอบข้าง เขียนหนังสือด้วยทำไมเราถึง
ให้กำลังใจใช่ไหม
สามารถที่จะมีพลังในการให้กำลังใจทุกคนขนาดนี้
อ๋อ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขได้ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือคนที่มีความบกพร่องถ้าเรามีหลัก 5S ในการดำเนินชีวิตนะครับ S 5S ใช่ไหม
5H ค่ะ
S แรกนั่นมันคือ Head หมายถึงสมองอะถึงจะสูญเสียอวัยวะอะไรไปแต่เรายังมีสมองยังที่เราจะเรียนรู้เราจะทำงานมีประโยชน์ต่อสังคมได้นะอย่างที่สองคือ
สมอง
Heart ที่น้องบอกทำไมไม่ร้องไห้นะหมายความว่าหัวใจเราต้องเข้มแข็งต่อสู้ มีหัวใจที่คิดว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แล้วมันจะล้มไปตั้งแต่ต้นใช่ไหม
ค่ะ
อย่างที่สามก็คือ hope มีความฝันที่ตรงกับความเป็นจริงเพราะนี่น้องบอกว่าสวยที่บอกใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสหรือเลขาธรรมดา
ค่ะ
อย่างที่สี่คือ helper หมายความว่าเราต้องใช้หลักช่วยเหลือกันใช้ทั้งปตัวเอกอาจจะเป็นว่าคัดลอก
ค่ะ
จดเยอะใช่ไหมเสร็จแล้วก็ทำ short note ให้พี่อ่านนะเพราะไม่มีใครที่จะช่วยเราตลอดเวลาโดยเราไม่ได้ช่วยเหลือเขาตอบแทนส่วน
อืม
happiness เนี่ยหมายความว่ามีทั้ง head ใช่ไหมมีทั้ง heart มีทั้ง hope มีทั้ง helper แล้วเราก็จะมี happiness มีความสุขในชีวิตค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคนสวยจริงๆทั้งกายและก็ใจนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีพลังมากคุณผู้ชมคะคนที่มีขีดจำกัดยังสามารถก้าวข้ามอุปสรรคไปได้เราคนปกติเห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วอยากให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยดร.ประกายกิตติคุณนะคะที่มา บอกเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้เรามีกำลังใจขอบคุณนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาติดตามอีกเรื่องราวดีๆแน่นอนนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้ยิ้มออกอย่างแน่นอนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ช่วง Lady Know สัปดาห์นี้นะคะ มาติดตามเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่นิตยสารไทม์ของสหรัฐ ได้ยกย่องในความกล้าหาญของเธอ โดยเธอชื่อออวินนาวัย 23 ปี สาวใช้ชาวอินโดนีเซียที่ถูกนายจ้างชาวฮ่องกงทรมานร่างกายอย่างรุนแรง หลังจากเธอถูกกระทำย่ำยีเป็นเวลาหลายเดือน เรื่องนี้นะคะได้สร้างความวิตกกังวลให้แก่แม่บ้านคนอื่นๆในเกาะฮ่องกง จนนำไปสู่การประท้วงโดยนิตยสารไทม์ได้ยกย่องความกล้าหาญของหญิงสาววัย 23 ปีคนนี้ที่ออกมาพูดตรงๆต่อนายจ้างของเธอ และนำไปสู่การผลักดันกฎหมายต่างๆ เพื่อคุ้มครองสาวใช้ในฮ่องกงให้มากขึ้น แม้กระทั่งนายโซมาลีมัมนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชายังบอกนะคะว่า เธอเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญมากที่กล้าออกมาพูดจนก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ยังได้ช่วยส่งเสริมกฎหมายคุ้มครองคนอื่นๆ ที่ร่วมชะตากรรมเดียวกันกับเธอด้วย การยอมรับในตัวออเวน่าของไทม์นะคะทำให้ทั่วโลกได้ให้ความสนใจในการปฏิบัติที่ดีต่อสาวใช้ในฮ่องกงมากขึ้นด้วยเกาะฮ่องกงเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงินของเอเชีย มีสาวใช้เข้าไปทำงานเกือบ 300,000 คน และส่วนใหญ่มาจากประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ค่ะ รู้หรือไม่คะว่าเพศหญิงมีความเสี่ยงเป็นโรคอ่อนเพลียเรื้อรังมากกว่าเพศชายถึง 4 เท่า ลักษณะของอาการของโรคนั้นก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ นอนไม่หลับปวดเมื่อยตามเนื้อตัว ระบบขับถ่ายปรวนแปร แพทย์สันนิษฐานนะคะว่าสาเหตุที่ผู้หญิงมีแนวโน้มจะเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชายนั้น อาจจะเกิดจากฮอร์โมนบางตัวที่อยู่ในร่างกายผู้หญิง เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงเองควรดูแลสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ และที่สำคัญควรเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ด้วย
คุณผู้ชมคะแหมเล่นเหมือนเป็นอินเตอร์เดียแต่ว่านี่อยู่ชุมพรนะคะต้องบอกว่าปรบมือให้โปรดิวเซอร์ด้วยค่ะเป็นคนคิดว่าให้ริชาออกมาแบบว่าเหมือนเป็นหนังอินเดียเพราะว่ามีต้นปาล์มอยู่ เอ๊ะคุณผู้ชมคะปกติที่นี่นะเขาปลูกปาล์มกันเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าที่มาที่นี่เนี่ยไม่ได้คุยเรื่องปาล์มค่ะเรามาคุยกันเรื่องเห็ดคุณผู้ชมงงไหมคะว่าเห็ดกับปาล์มมันเกี่ยวข้องกันยังไงปกติเนี่ยนะคะเห็ดเนี่ยต้องปลูกบนฟางข้าวค่ะแต่ที่นี่ไม่ได้ปลูกบนฟางข้าวนะจ๊ะที่นี่เขาปลูกบนทลายปาล์มค่ะเอ้ยงงมากเลยค่ะว่าทลายปาล์มนี่เอามาใช้ปลูกเห็ดได้ยังไงเอาเป็นว่านี่เลยตอนนี้กลุ่มสตรีท่าแซะเขารออยู่แล้วตามมาจ้ะ ฮัลเล คืออยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยมันก็หากันยากนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว มีหลายคนด้วยคนไหนพี่น้อยคะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อยโอ้โห หน้าตาดีด้วยอะสวัสดีค่ะพี่น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือพี่น้อยลัดดาพรพรหมชูค่ะแม่มาถึงชุมพรเนี่ยนะคะปกติแล้วเห็นแต่สวนปาล์ม นี่เห็นเห็ด
ใช่ค่ะเห็ดฟาง
ปลูกมานานยังคะเนี่ย
ปลูกนานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
2-3 ปีแล้วค่ะ
2-3 ปีแต่ก่อนที่นี่นี่ทำสวนปาล์มแล้วก็ทำเห็ดกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
ทำมาก่อนค่ะ
ทำมาก่อน
ใช่ค่ะ
เห็นบอกแต่ก่อนแถวนี้ก็เป็นที่นาด้วย
ที่นา
แต่ก่อนปลูกนาข้าวเหรอคะหรือว่าอะไร
ปลูกนาข้าวแล้วก็มาเป็นสวนปาล์ม
มันเป็นสวนปาล์มทำปาล์มมานานยังคะ
ใช่ค่ะ นานแล้วค่ะ
นานแล้ว
ค่ะ
แล้วคิดยังไงถึงมาปลูกเห็ดด้วยอะคะ
ก็เอาซังปาล์มมาใช้ให้เป็นประโยชน์
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนทั่วไปเขาปลูกเห็ดกันบนฟางข้าวไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปเอาความรู้มาจากไหนอะคะว่าเห็ดสามารถปลูกบนทลายปาล์มได้ด้วย
ก็ตอนแรกเขาทดลองทำก่อนไงพอทำแล้วได้ดีได้ผลดีเขาก็เลยทำมาเรื่อย
หมายถึงได้ผลดีกว่าฟางข้าวอีกเหรอคะ
ๆได้ค่ะเพราะว่าดอกเห็ดจะใหญ่กว่าแล้วก็ ไม่ค่อยจะบานเยอะ
อ๋อปกติเขานิยมทานแบบที่ยังไม่บานเอาแบบตูมๆดอกใหญ่ๆ
ใช่ค่ะดอกตูมๆราคาจะดีกว่าดอกบาน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้ราคาดีกว่าด้วยทีนี้
ดีกว่า
ถามนิดนึงค่ะว่าอย่างที่หนูเห็นเนี่ยนะคะคือมี5แถวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วปกติเราปลูกกันกี่แถวที่เนี่ย
ส่วนมากจะ5 แถวแล้วแต่ร่องทลายร่องปาล์ม
5 แถว อ๋อปลูกตามร่องปาล์มเลย
ใช่ค่ะถ้าร่องปาล์มเล็กก็จะลดลงมา
แล้วทลายปาล์มนี่คือเราตัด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 แล้วเอามาวางไว้เลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะปาล์มนี่ต้องไปเอาเม็ดออกจากโรงงานก่อนเขาบีบเป็นน้ำมันปาล์ม
อ๋อ
ใช่ค่ะเขาบีบเป็นน้ำมันปาล์มก่อนแล้วก็เหลือซังจะไม่มีประโยชน์เขาก็เอามาดัดแปลงเป็นทำเป็นร่องเห็ดแล้วก็
อ๋อ คุณผู้ชมคะลองดูภาพนี้สิคะ โอ้โห เห็ดที่ปลูกบนทลายปาล์มของพี่น้อยเนี่ยดอกใหญ่และก็สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าใหญ่เวอร์เวอร์ก็ได้เลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยพี่น้อยบอกกับริชาเองเลยนะคะว่าการปลูกเห็ดบนทลายปาล์มแบบนี้เนี่ยนอกจากจะได้เห็ดที่ดอกใหญ่กว่าการปลูกใช้ฟางข้าวต้นทุนการปลูกก็ต่ำกว่าค่ะแทบไม่ต้องลงทุนเรื่องวัตถุดิบในการปลูกเลยนะคะเพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเขาทำสวนปาล์มกันอยู่แล้วโรงเรือนก็ไม่ต้องสร้างประหยัดไปเยอะค่ะ พอทุนต่ำสิ่งที่ตามมาก็คือกำไรมากขึ้นนั่นเองนะคะรายได้ของการขายเห็ดจากที่พี่น้อยบอกเราเนี่ยนะคะตกเดือนหนึ่งสูงถึงแปลงละ 20,000 บาทแท้ค่ะ โหฟังแบบนี้อยากจะปลูกเห็ดบ้างเลยเดี๋ยวเราต้องเริ่มเก็บเห็ดกันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โหพี่น้อยเนี่ยนะคะบอกว่าปกติ เก็บเห็ดตอนกี่โมงคะ
เก็บตอนเช้า7 โมงก็เริ่มเก็บแล้วเพราะว่าถ้าสาย
7 โมงเช้าค่ะคุณผู้ชมต้องเริ่มเก็บเห็ดแต่ว่าตอนนี้เนี่ย8 โมงเช้าแล้วถือว่าสายแล้วใช่ไหมคะ
สายแล้วค่ะ
ถ้าสายนี้เห็ดจะเป็นยังไงคะ
เห็ดจะบาน
เห็ดจะบานเหมือนชุดน้องค่ะแล้วราคามันแตกต่างกันไหมคะเห็ดบานกับเห็ดตูม
แตกต่างค่ะเห็ดตูมตอนนี้โล60ถ้าเห็ดบานโล25 บาท
ตายแล้วแสดงว่าตูมดีกว่าบาน
ใช่ค่ะ
ต้องรีบเก็บแล้วค่ะคุณผู้ชมอุปกรณ์คือ
มีมีดกับตะกร้าค่ะ
มีดอยู่นี่ใช้คล้ายมีดขวาน
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตะกร้าอ่ะงั้นหนูช่วยถือตะกร้าเดิน
ใช่ค่ะ
ตามเลยนะคะ แล้วเห็ดต้องเลือกยังไงคะว่า
เห็ด ต้องเก็บดอกใหญ่ๆค่ะดอกเล็กๆนี้ก็จะไว้เก็บวันถัดไป
เก็บดอกใหญ่ๆอ๋อแบบนี้คือถือว่าโอเคละ
ใช่ค่ะ
วิธีเก็บก็คือแซะ
ถ้าเว้นไว้ก็จะ แซะ
อ๋อ
ก็ใช้
แบบนี้ถือว่าใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ค่ะเห็ดใหญ่
อ๋อแต่หนูเห็นลูกเนี้ย ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่คือโลละ60
ใช่ค่ะ
แล้วเราดูยังไงคะว่า ถ้าเริ่มบานนี่คือมันจะเริ่มปริอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เริ่มปี
ถ้าปริแล้วเอาไปที่ตลาดนี่คือราคาแตกต่างกัน
แต่
60กับ25เลย
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องรีบเก็บแต่เช้า
ต้องรีบเก็บแล้วเห็ดมันก็บานทุกวันด้วย
บานทุกวัน
บานทุกวันเลยใช่ไหมคะ
บานทุกวันแล้วก็โตทุกวันเลยค่ะ จนกว่าจะหมด
ค่ะ20 วัน
20 วัน
แบบนี้เก็บอย่างนี้เรื่อยๆเลยต้องทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
ก็วันหนึ่งก่อนที่จะมาเรียงเป็นร่องนี้เราต้องสั่งทลายปาล์มมาหมักกองก่อนหมักกองหมักซัง
อ๋อ หมักยังไงคะ
ก็คือเอาซังมากองเป็นกองใหญ่ๆแล้วก็หมักด้วยน้ำเปล่าประมาณ10 วัน
10 วัน
แล้วก็เรียงเป็นแถวแล้วก็ โรยเชื้อเห็ดล้างซังก่อนเรียงเป็นแถวแล้วก็คือเอาน้ำฉีดล้างซัง แล้วก็โรยเชื้อแล้วก็คลุมผ้ายางไว้
แล้วแตกต่างจากวิธีการปลูกแบบใช้ฟางข้าวไหมมากไหม
มากมากค่ะเพราะฟางข้าวเขาจะใช้เป็นโรงเรือน
อ๋อแต่แบบนี้ก็คือทำแค่ไม้ค้ำมีผ้ายางคลุมแล้วก็วางทลายปาล์มยาวเป็นแถวแค่นี้เห็ดขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
การเก็บเห็ดก็ไม่ยากเลยนะคะ ใช้มีดแซะรอบๆโคนเห็ดเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าแซะแรงเกินไป ดอกเห็ดก็อาจจะฝ่อและก็ช้ำได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเห็ดก็จะราคาขายต่ำลงทันทีค่ะ แต่เคล็ดลับเล็กๆอีกข้อนึงก็คือการที่เลือกเก็บเห็ดเนี่ยเราจะต้องเลือกเห็ดดอกใหญ่ที่ใกล้บานก่อนนะคะ วิธีสังเกตดอกเห็ดที่กำลังจะบานก็ง่ายนิดเดียวเองค่ะคุณผู้ชม ดูที่ดอกเห็ดนะคะ จะมีหัวแหลมๆนูนขึ้นมาแบบนี้นี่แหละค่ะ เก็บได้เลย ส่วนดอกเล็กๆก็ต้องรอให้โตอีกหน่อยนะคะ แล้วค่อยเก็บในวันถัดไปนั่นเองค่ะ ส่วนเคล็ดลับข้อสุดท้ายที่ดีมากๆก็คือการเพาะเห็ดด้วยวิธีนี้เนี่ยจะไม่ใช้พื้นที่ซ้ำค่ะคุณผู้ชม ต้องเปลี่ยนหมุนเวียนพื้นที่ไปที่อื่น ซึ่งจุดนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องง่ายมาก เพราะว่าสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยเขาทำกันเป็นกลุ่มอยู่แล้วไงคะ ดังนั้นเรื่องของการหมุนเวียนที่ดินในการเพาะเห็ดเนี่ยก็เลยไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ แถมยังเป็นการช่วยบำรุงดินให้กับแปลงของเพื่อนๆได้อีกด้วยค่ะ
ขอลองฝึกตัดสักลูกนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เห็นมันแบบว่าอยู่อันเดียวน่าจะตัดง่ายต้องไงคะ
แทะเข้าไปเลยค่ะ
แซะแล้วที่บอกว่าแซะไม่โดนใยมันอะคือต้องทำยังไงคะ
ก็เนี่ยปาดข้างบนเลยค่ะ
ปัดข้างบนแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แบบนี้คือได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
จริงๆแล้วมัน ที่โคนได้มากกว่านี้ด้วยใช่ไหม
ได้เยอะกว่านี้
เอาละหนูทำเขาเสียของละ คือใหญ่จริงๆเนาะ แล้วก็กลิ่นแบบสดมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอเค ขอดูตัวอย่างที่มันเริ่มบานแล้วมีไหมคะ
นู่นนะคะนี่จะเป็นเริ่มบานแล้วใช่ค่ะ
แถวนู้น ไหนคะ ไหนที่เรียกว่าบานนะคะ
นี่แบบนี้เขายังไม่บานยังไม่แตกทีไงเขาก็จะยึดใกล้แล้วเนี่ยถ้าแตกแล้วจะเป็นแบบนี้นี่ไง
ใกล้แล้ว อ๋อ นี่แหละคือตัวอย่างว่าถ้าเกิดเห็นแบบมันเริ่มแหลมๆเนี่ยคือเนี่ยมันจะแทงออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคือบาน นี่คือ25 บาทแล้วทันที
ใช่ค่ะ
โอเค มาเก็บเห็ดต่อค่ะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะบานหนูจะแบบว่าทำให้พี่เขาสูญเสียรายได้เป็นอย่างมากเลยนะคะปกติถ้าเก็บตอน7 โมงเช้าเนี่ยเก็บเสร็จตอนกี่โมงคะ
ก็ถ้าว่า ก่อนเที่ยงอะค่ะ
ก่อนเที่ยงแล้วไปขายที่ตลาดตอนกี่โมง
ใช่ค่ะ ไปขายที่ร้านก็ทำเสร็จไปแต่งก้นแต่งรากเนี่ยค่ะ ก็จะไปส่งเลย
อ๋อ
ไปส่งที่ร้านเลย
ถ้าเกิดเรารีบเก็บเนี่ยมันก็จะไม่บานต่อใช่ไหมถ้าเป็นเห็ดแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ บาน
มันจะบานต่อ
บาน
ถ้ารีบเก็บมันก็จะไม่บานต่อ
ไม่บาน
อ๋อโอเค
ก่อนหน้าที่พี่ๆกลุ่มนี้เขาจะหันมาทำเห็ดทลายปาล์มกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ แต่ละอนงนางเขาก็ทำสวนปาล์มกันมาก่อนใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แต่ว่าการทำสวนปาล์มเนี่ยทำกันแค่เดือนละ15 วันเท่านั้นแหละค่ะ ก็เลยมีวันว่างเหลือๆแหมแบบนี้แล้วพี่น้อยก็เลยปิ๊งไอเดียเพาะเห็ดในสวนปาล์มขึ้นมายังไงล่ะคะ จากนั้นก็รวมกลุ่มกันทำโครงการไปของกู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอท่าแซะค่ะละค่ะ และก็ได้รับอนุมัติแบบกองทุนหมุนเวียนมา 40,000 บาท เท่าที่ริชาลองนับนิ้วไล่เรียงเรื่องรายได้ของพี่น้อยดูไปเรื่อยๆเนี่ยก็เยอะเอากันนะคุณผู้ชม รายได้จากการทำสวนปาล์มเดือนละ10,000 กว่าบาท ขายเห็ดอีก 20,000 กว่าบาท โอ้โห โอ้อยู่สวนเย็นๆสบายๆได้เงินตั้งเดือนละ 30,000 บาท เยอะกว่าสาวชาวกรุงอย่างเราอีกอะคุณผู้ชมคะแหมฟังแบบนี้แล้วอิจฉาจริงๆเลยอะ
ค่ะกลุ่มนี้ก็คือทำงานและก็ได้ประสบความสำเร็จคือทำและก็ได้เห็นจริงว่าเขากู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไป แล้วก็ได้ทำจริงคือเห็ดก็ได้รับผลดี และก็ดอกก็สวย มีคุณภาพ สมาชิกของเขาก็คือจากที่ว่าเมื่อก่อนไม่มีรายได้ พอไปกู้กองทุนนี้มาแล้วก็ทำแล้วก็คือมีรายได้ดีขึ้น สภาพครอบครัวก็ดีขึ้น
ผลพลอยได้จากการที่เรามารวมตัวกันแล้วก็ เขียนโครงการเข้าไปเพื่อขอทุนที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยนะคะ ทำแล้วก็ต้อง อยู่กับเพื่อนด้วยเพราะว่าเราต้อง เปลี่ยนที่ไปเรื่อยอย่างที่บอกใช่ไหมคะ
เปลี่ยนที่เรื่อยๆค่ะ
ก็ไม่ต้องใช้แค่พื้นที่ตัวเอง
ไปส่วนของคนอื่นด้วย
แล้วเขาโอเคยินยอม happy
ยินยอมเพราะว่าเขาจะได้ปุ๋ยเหมือนทลายปาล์มนี่เขาก็จะได้ปุ๋ยด้วยไง แล้วก็เหมือน
อ๋อ
ถ้าหน้าแล้งหน้าร้อนอ่ะเขาจะได้รดน้ำปาล์มไปในตัว เพราะต้องรดน้ำเห็ด
คือได้ทั้งน้ำเนี่ยลดให้เห็ดด้วยปาล์มก็ได้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
ผลพลอยได้มันทำให้ต้นปาล์มนี่มันดีขึ้นยังไงบ้างคะที่มีปุ๋ยจากทลายปาล์มเนี่ยค่ะ
ก็จะมีผลทลายปาล์มเยอะขึ้น
ผลทลายปาล์มเยอะขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ทลายใหญ่
อ๋อขายได้ราคาดีด้วยเพราะว่าเราก็ขายทลายปาล์มกิโลกรัมละ3.60
ใช่ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะ
คือทุกอย่างเป็นผลพลอยได้หมดเลยแล้วเห็นบอกว่า พอไปที่สวนของเพื่อนก็เลยต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
ได้เจอกันบ่อยขึ้น
เจอกันบ่อยเจอกันทุกวัน <laughs> ใช่ค่ะ
เจอกันทุกวัน แล้วเป็นไงบ้างคือทุกวันนี้แตกต่างจากแต่ก่อนยังไงบ้าง ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ในชุมชน
ก็ด
ดีขึ้น
ีขึ้น
ดีขึ้นกว่าเก่า
ใช่ค่ะ
อันนี้เก็บได้
ดีขึ้นกว่าเก่า
ทั้งช่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันหัวแหลมแล้ว ไว้ก็บาน
ค่ะ ความสัมพันธ์ในชุมชนดีขึ้นกว่าเก่า
ดีขึ้นกว่าเก่า
อำเภอท่าแซะตำบลท่าแซะที่สาวๆรวมตัวกันคือเข้มแข็งขึ้น
เข้มแข็งขึ้น
มีหนุ่มๆมาช่วยบ้างไหมคะหรือว่ามีแต่สาวๆเลย
มีเหมือนกันก็บางทีก็ให้ครอบครัวมาช่วย
แต่ก่อนทำปาล์มแค่15วันได้รายได้กว่า10,000 บาทตอนนี้รายได้ตรงนี้มาผนวกเข้าด้วย ต่อเดือนเนี่ย 2-3 หมื่นบาท
ใช่ค่ะ
อยู่ได้เลย
อยู่ได้
อยู่ได้ happy เลย
happy แล้วก็ ไม่สร้างหนี้สร้างสินแล้วไงคะ
พี่น้อยช่วยแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แบบนี้เหมือนพี่น้อยกับชุมชนตำบลท่าแซะเนี่ยทำยังไงบ้าง
ก็ต้องสามัคคีกันแล้วก็ช่วยกันออกความคิดเห็นว่าจะจับกลุ่มทำอะไรดี
ค่ะอย่างนี้คิดทำเห็ด
ใช่ค่ะคิดทำเห็ด เพราะว่าเราจับกลุ่มแล้วเราจะทำได้งานเป็นกลุ่มแล้วก็สามัคคีกันในกลุ่มในตำบลสร้างสัมพันธ์ได้ดีด้วย
พี่น้อยลองบอกคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อนำเงินทุนมา ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยน
ตอนแรกก็คือจับกลุ่มกัน5คนแล้วก็เขียนโครงการว่าประชุมกันว่าจะทำอะไรแล้วก็เขียนโครงการส่งประธานกลุ่ม
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็ได้เลยทันที
ได้เลย
ถ้าเกิดว่าโครงการดีจริง
ดีแล้วก็ ประธานกลุ่มเขาอนุมัติมาก็จะได้เลยแล้วก็ลงมือทำ
โหวันนี้ภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ที่เก็บเห็ดเอง ขอบคุณพี่น้อยมากเลยนะคะ เกิดมาไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิต แล้วก็ได้รู้วิธีการปลูกเห็ดด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบพี่น้อย แล้วก็สาวๆตำบลท่าแซะแบบนี้นะคะ คิดมาค่ะว่าอยากทำอะไรแล้วเขียนส่งมาตามที่อยู่ด้านล่าง มาที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ รับรองว่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบสาวๆ แล้วก็พี่น้อยที่บนท่าแซะแบบนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่านี่เขามีรอยยิ้มมากขึ้นแบบนี้เลย และเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวริชาจะขอไปกับพี่น้อยแล้ว จะเตรียมไปทำต้มยำเห็ดรวมถึงเอาเห็ดไปขายด้วยนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ และพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์และก็รีรันอีกครั้งวันพุธนะคะ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ